ช่องสมุนไพรออนไลน์ค่ะ ช่องสมุนไพรออนไลน์คลิปนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ ต้นแก้วค่ะ นะคะ แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือดอกแก้วนั่นเองนะคะกำลังงามเลยค่ะ ออกเป็นพวงๆเลยนี่นะคะ ต้นนี้นะคะเขามีชื่อว่าต้นแก้วพวงดวงใจนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ดอกออกเป็นพวงๆเลยสวยงามเลยทีเดียวค่ะ นี่เป็นช่อๆเป็นพวงๆเลยนะคะ ต้นแก้วต้นนี้มีชื่อว่าต้นแก้วพวงดวงใจ ดอกของเขาจะหอมมากๆเลย นี่นะคะ ออกเยอะเลยทีเดียวค่ะวันนี้ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ต้นแก้วเนี่ยหรือดอกแก้วเนี่ยนะคะ คนไทยสมัยโบราณค่ะ เขามีความเชื่อกันว่า แก้วนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่นิยมปลูกกันมากค่ะ เพราะดอกแก้วมักจะส่งกลิ่นหอมเย็นชื่นใจนะคะ อันเป็นเสน่ห์ของต้นไม้ชนิดนี้เลยทีเดียวค่ะ แล้วแก้วเนี่ยนะคะ ความหมายของเขาเนี่ยก็คือสิ่งที่ดีมีค่าสูงนะคะ เป็นที่ยกย่องยอมรับของคนทั่วไปนะคะ ก็เปรียบเสมือนของที่มีคุณค่านั่นเองนะคะ สูงดั่งดวงแก้วค่ะ คนไทยสมัยโบราณนะคะคุณผู้ชมเขาก็ยังมีความเชื่อกันอีกว่า ครอบครัวใดนะคะ ปลูกต้นแก้วไว้ภายในบริเวณบ้าน สมาชิกในบ้านนั้นนะคะ ก็จะมีจิตใจบริสุทธิ์สะอาดเบิกบานแจ่มใสนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยนะคะ เขาก็ยังมีความเชื่อกันว่า การปลูกต้นแก้วนั้นนะคะ จะช่วยเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับบ้าน เพราะคนในบ้านนะคะ จะได้รับแต่สิ่งที่ดีงาม ประพฤติดีและได้รับการยกย่องจากคนทั่วไปค่ะ เราก็ยังนิยมนะคะนำดอกแก้วนะคะ ไปบูชาพระได้อีกด้วยนะคะ และนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ เหมาะสำหรับนำไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่มความงดงามของจิตใจได้อีกด้วยค่ะ ความหมายดีมากๆเลยนะคะสำหรับต้นแก้วค่ะ เป็นทั้ง ไม้ที่มีดอกที่หอมด้วยนะคะ ใครชื่นชอบไม้ดอกหอมนะคะ ก็ลองปลูกต้นแก้วกันดู เพราะต้นแก้วเขามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่ต้นนี้นะคะ ก็คือต้นแก้วพวงมณีค่ะ เขาจะออกเวลาเขาออกดอกเนี่ยค่ะ จะออกเป็นพวงๆพร้อมกันเลยเห็นไหมคะ สวยงามเลยทีเดียว ตอนกลางคืนนะคะคุณผู้ชมกลิ่นจะหอมฟุ้งเลยทีเดียวค่ะ สำหรับต้นแก้วนะคะ เป็นไม้มงคลความหมายดี เป็นไม้ดอกหอมอีกด้วยค่ะ กลิ่นหอมโชยมาเลยนะคะ ของเขาจะเป็นแบบกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ นี่ออกเป็นพวงเลยค่ะ สวยงามเลยทีเดียวดอกแก้ว แก้วพวงมณีเนี่ยเขาเวลาเขาจะออกดอกเนี่ยเขาออกพร้อมๆกันเลยค่ะคุณผู้ชม และเวลาออกดอกเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ จะออกเป็นพวงๆพร้อมกันเลยแบบนี้ สวยงามเลยทีเดียว แก้วพวงดวงใจค่ะ ตามความเชื่อของคนไทยสมัยโบราณเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนอกจากปลูกต้นแก้วต้นแก้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นไม้มงคลแล้ว แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าควรลงมือปลูกในวันพุธนะคะ แล้วก็ทิศที่จะปลูกเนี่ยก็คือทิศตะวันออกของตัวบ้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนั่นเองค่ะ เป็นไม้ดอกหอมแล้วก็เป็นไม้ที่ออกดอกตลอดทั้งปีด้วยนะคะ น่าซื้อมาปลูกที่บ้านกันมากๆเลย สำหรับดอกแก้วหรือต้นแก้วนั่นเอง นี่นะคะก็จะเป็นแก้วพวงมณี แก้วพวงมณีจะออกดอกดก แล้วดอกของเขาเนี่ยเวลาออกเขาออกพร้อมๆกันสวยมากๆเลยค่ะ จะให้ดูดอกจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีเกสรเหลืองๆเนี่ยค่ะ อยู่ตรงกลาง แล้วก็เขายังนิยมนำใบของดอกแก้วเนี่ยค่ะ มาตัด ทำเป็น ขนมไทยอะค่ะคุณผู้ชม ใส่ไว้แบบเป็นลูกชุบอะไรพวกนี้นะคะ ใบของเขาก็ยังนำมาทำประโยชน์ได้อีกด้วยนะคะ ดอกของเขาเนี่ยค่ะ เป็นพวงๆอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถตัดนะคะนำไปบูชาพระได้อีกด้วยค่ะ ออกดอกเยอะมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ เวลาออกดอกเนี่ยเขาก็จะออกพร้อมๆกันเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบไม้ดอกหอมนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูค่ะสำหรับต้นแก้วพวงมณีนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสมุนไพรออนไลน์นะคะ เข้ามาติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ดอกดกมากๆเลยนะคะ ใบก็เยอะด้วย ใบก็สีเขียวสดเขียวเป็นมันวาวเลยทีเดียว เวลาออกดอกนี่ก็จะออกพร้อมๆกันเลยนะคะ ออกเป็นพวงเลยก็ว่าได้นะคะ เขาถึงเรียกกันเนี่ยค่ะ แก้วพวงมณีนะคะ เวลาออกดอกออกเป็นพวงเลย นี่ค่ะ เยอะเลยทีเดียว กลิ่นหอมชื่นใจมากๆ ใบของเขาก็จะร่วงง่าย โดนนิดนึงเขาก็ร่วงละ
เช็คเสียง แรงไปเลย